สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะมาทำเป็น Pick a Card บ้างนะคะ ลงคลิปราศีกันไปครบแล้วนะคะ 12 ราศีเนาะวันนี้ก็มาทำเป็น Pick a Card บ้างนะคะ จะมีให้เลือกนะคะ 3 ตัวเลือกนะนกก็ มีการ์ดให้เลือกนะ เลือกมาแล้ว เลือกมาให้เพื่อนๆได้เลือกกันอีกทีนะ ก็คือวันนี้จะทำหัวข้อที่ว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะ คนที่คุณนึกถึงคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เรามาดูตัวเลือกกันเลยดีกว่า ตัวเลือกที่1นะคะ จะเป็น Two of Cups ตัวเลือกที่2จะเป็น Ten of Cups 10 ถ้วยนะคะ แล้วก็ตัวเลือกที่3ก็คือ 8 ไม้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มาดูกัน 1 นะคะ 2 แล้วก็ 3 คนที่คุณนึกถึงเขารู้สึกยังไงกับคุณ โอเค บางคนเลือกยังไม่ได้ก็กดหยุดเอาไว้ก่อนนะคะ ใช้เวลาในการเลือกได้นะ เราไปเริ่มกันที่ตัวเลือกที่1ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่1อันนี้นะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เขานะคะรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ เพื่อนๆทีมที่1นะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ อากาศเริ่มจะหนาวแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้หนาวมากแต่ว่า อำพรางแขน <laughs> มาดูกัน เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะJustice นะคะ เหมือนมีการชั่งใจ เหมือนมีการอยากจะตัดสินใจ อะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับคุณ คิดถึงคุณค่ะตอนนี้นะ เขาคิดถึงคุณแหละ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือเปล่านะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกเหนื่อยนะ เขารู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน หรือว่า นกมองว่าถ้าไม่ใช่ความรู้สึกเหนื่อย คือไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะทุกคนนะ นกมองว่า10ไม้ไม่ใช่การเหนื่อยหรอก มันเป็นอะไรที่ถ้าเกิดเหนื่อยเขาก็ยอมที่จะเหนื่อย แล้วก็เขาอยากจะพยายามในความสัมพันธ์นี้ให้มันแบบ ให้มันไปต่อได้ดีให้มันสำเร็จให้มันสมหวังอะค่ะนะเพราะว่ามันขึ้น10ไม้เนี่ยมันเป็นความพยายามนะคะต่อให้มีอุปสรรคนะคะมีปัญหาหรือมีความเหนื่อยใดๆก็ตามนะเนี่ยเหมือนอยากชัดเจนนะ Justice เหมือนเขาอาจจะคิดอยากจะชัดเจนกับคุณนะเหมือนอยากจะจริงจังขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้นะคะขึ้น10ไม้อะ ไม่ใช่เล่นๆนะ10ไม้เนี่ยเป็นอะไรที่ดูจริงจัง นะคะ ใช่พลังงานพยายามสื่อนกแบบนั้นนะ มาดูกันอีกนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คือจริงๆการเลือกการ์ดนะคะ ตัวเลือกต่างๆ 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีผลในการแบบอ่านไพ่นะแต่มันสอดคล้องจริงๆนะทุกคนนะเนี่ย คือเหมือนเขาอยากจะคบคุณอยากจะจริงจังกับคุณขึ้นมานะ Justice ยังไงก็ ให้มันถูกต้องตามครรลองคองธรรมหรือเป็นอะไรที่ ชัดเจนขึ้นมานกคิดว่าเพื่อนๆทีมที่1นะสิ่งที่เขา คิดแล้วก็รู้สึกเกี่ยวกับคุณตอนนี้นะคะที่รับรู้ได้ก็คือ เขาอยากจะจริงจังกับคุณขึ้นมาแล้ว นะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้จะจริงจังไหมแต่ตอนนี้รู้สึกแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเสียงชัดไม่ชัดเพื่อนๆคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าซื้อไมค์มาแต่ละอันแบบใช้งานไม่ค่อยจะได้นะคะมันอาจจะเกี่ยวกับโทรศัพท์ของเราด้วยนะ5เหรียญนะคะเขาน่าจะ ขาดคุณไม่ได้อะคุณคนนี้ นะ5เหรียญ ยังไงก็ต้องมีคุณอยู่เคียงข้างเสมอค่ะเนี่ยดู ไม่ได้อวยนะทุกคนพูดตามไพ่นะ4ไม้ คุณอาจจะ เป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขา เสมอไม่ว่าตอนไหนในตอนที่เขามีความสุข หรือตอนที่เขารู้สึกแย่ก็มีคุณอยู่เสมอ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละใช่แล้วนะ คุณเนี่ยแหละใช่แล้วคนที่เขารู้สึกว่า อยากจะจริงจังอยากจะชัดเจนนะคะแล้วก็ ไม่อยากที่จะปล่อยมือคุณไปไหนอีกแล้วนะคะ นะอันนี้ก็คือความรู้สึกที่เขา มีแล้วก็เขาคิดเกี่ยวกับคุณนะคะเพื่อนๆทีมที่1นะจบไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดตามใหม่นะคะแล้วก็ขอบคุณ ผู้ติดตามเก่าทุกท่านเลยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่2นะคะ Ten of Cups ไพ่แห่งความสุขสมหวังนะคะ โอเค มาดูกันว่าคนที่เพื่อนๆนึกถึงถามถึงนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คิดยังไง เป็นหัวข้อที่แบบ เบสิก แต่ทุกคนมักอยากรู้นะคะ แล้วก็ เวลาดูดวงส่วนตัวนะ เดี๋ยวสักครู่นะ มาดูกันนะคะ ต้องขออภัยด้วยมีสายเข้านะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เรามาดูกัน คือเนี่ย topic เนี้ย คนชอบมาดู ในการดูดวงส่วนตัวนะ เหมือนอยากอ่านใจเขา อยากรู้ใจเขาอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ มาดูกัน สองไม้นะคะ คุณอาจจะ คุยกับคนทางไกลก็ได้นะคะ คนที่อยู่ห่างไกลกันนะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ รู้สึกว่าเขารอคอยคุณนะคะ คือเขาอาจจะ อยากทำอะไรเพื่อคุณสักอย่างหนึ่งอะที่นกเห็นนะคะ อยากพยายามเพื่อคุณนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ เพื่อนๆทีมที่2เหมือนเขายังดูคุณอยู่นะคะ คนคนนี้The Empress นะ เหมือนกับว่าถ้า คุณคบกันเนี่ย เขาเหมือนมีการแพลนอนาคตไว้กับคุณนะ สองไม้นะคะ 7ไม้ เหมือนพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์มันดี ให้มันไปต่อ ให้มันแบบประสบความสำเร็จ แล้วก็ มีคุณอยู่ใน อนาคตด้วยอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาแบบ นกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาคิดไว้นะ เขาอาจจะยังไม่ได้ทำ แต่เป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำนะ เพราะว่าขึ้นคิงถือไม้เขาอาจจะยังไม่ได้ทำ มันคืออาจจะเป็นสิ่งที่เขาคิด ที่จะทำนะ เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ คือตอนนี้นกรู้สึกว่า The Empress ขึ้นมายังไงเขาก็รักคุณค่ะ คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขามากๆ ตอนนี้คือ ที่หนึ่งเลยนะคะ สำคัญที่สุดนะ นกว่าเขาค่อนข้างที่จะมีใจให้กับคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้ นะ The Star ค่ะ เขาค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ The Star คุณอาจจะคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงหรือคนที่มีความโดดเด่นมากๆก็ได้คนคนนี้นะ เขานะคะค่อนข้างที่จะคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะ The High Priestess The High Priestess นกมองว่า ทำไมขึ้นมาทั้ง The Empress The High Priestess เอ๊ยยังไง แปดถ้วย โอเค คุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยหรือเป็นความสัมพันธ์ลับๆของเขาก็ได้นะ ที่นกเห็นแล้วก็ โอเคมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังไม่ได้แล้ววันหนึ่ง คุณอาจจะไปจากเขา อันนี้คือสิ่งที่เขาคิด แต่เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณในชีวิตเขาจะพยายามทุกอย่างนะคะเพื่อให้คุณยังอยู่กับเขา ไปนานๆในอนาคตอย่างเงี้ย อันนี้ คุณก็สำคัญสำหรับเขามากๆต่อให้เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาถึง2ใบนะคะ The Empress แล้วก็ The High Priestess เนี่ยไม่สามารถเป็นคนคนเดียวกันได้ โอเคเขารู้สึกแบบนี้กับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะคิดยังไง อ๋อ ยังอยากที่จะ สานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดูเหมือนแบบ มองไม่เห็นทางดูไม่มีอนาคตเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือหรือว่าดูคาดหวังไม่ได้ เป็นไปได้ยาก เป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัด แต่ก็ไม่สามารถที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปได้นะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขารักคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเดียวของเขา หรือไม่ใช่คนเดียวของเขาคุณก็สำคัญสำหรับเขามากๆนะคะสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณนะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ King of Swords The Emperor เขาน่าจะอยากบอกว่าเขารักคุณและมั่นคงกับคุณนะ ต่อให้มัน ไม่มีการเลือกหรือตัดสินใจใดๆเกิดขึ้นก็ตามนะคะแต่เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะเขาไม่ได้เล่นๆกับคุณแล้วกันนะสิ่งที่เขาอยากจะบอกเขาจริงจังนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่กด Subscribe ให้นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆทีมที่3เลือก8ไม้นะคะ Eight of Wands มาดูกันนะคะว่าคนที่คุณนึกถึงเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ โทรศัพท์เครื่องไหนก็เหมือนจะเต็มไปหมดนะคะ <laughs> ใช้เครื่องนี้ทำคลิปก็ขึ้นมาเตือนอีกแล้ว พื้นที่มันเต็ม เดี๋ยวนกต้องรีบเคลียร์ โทรศัพท์ น่าจะใช้งานเยอะแหละค่ะทุกคนนะ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ว้าว ขึ้น Four of Wands นะคะ เขามีความสุขนะคะที่มีคุณในชีวิตน่ะ คุณคือความสุขของเขานะคะ อาจจะเป็นความมั่นคงของเขาด้วยนะคะ ในความรู้สึกนะ เด็กถือเหรียญนะคะ เขานะคะอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ตอนนี้มันเติบโตขึ้น ถ้าตอนนี้คุณกับเขาเพิ่งเริ่มต้นพูดคุยกัน เริ่มต้นสานความสัมพันธ์เนี่ย เขาอยากที่จะให้มันดีขึ้น พัฒนาขึ้นมากกว่านี้นะคะ The Fool ตอนนี้มันอาจจะดูเหมือน ไปเรื่อยๆนะคะ ดูเหมือนคาดเดาอนาคตไม่ได้ ดูยังไม่ชัดเจน ดูยังไม่จริงจังในความสัมพันธ์นี้ แต่นกมองว่าคนคนนี้เขาก็คิดที่จะ จริงจังกับคุณอยู่นะ ขึ้น4ไม้น่ะ คือเขาอาจจะดูเหมือนคนแบบ มันจะไปต่อกันได้หรือเปล่าเนี่ย มันจะจริงจังได้ไหมอะไรเงี้ย ที่คุณเห็นนะ แต่จริงๆเขาคิดนะคะ เขาว่ารู้สึกดีกับคุณมากๆ เขาชอบคุณมาก เขาหลงใหลคุณนะคะ คุณมีเสน่ห์นะคะ เขายังอยากไปต่อกับคุณมากๆนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนที่แบบ ห่างไกลกันนะคะ แล้วในบางท่านบางคนถ้ามีการหันหลังให้กันไปแล้วเนี่ย นะ หันหลังให้กันไปแล้วเนี่ย เขาก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อยากกลับมาคืนดีกับคุณด้วย นะ The High Priestess นะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนอย่างที่บอกไปนะคะ แต่เขาก็แบบว่า เขาก็ยังอยากที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ ยังอยากที่จะไปต่อนะคะ อยากเดินหน้านะ คุณมีปัญหากันอยู่หรือเปล่านะคะ นกมองว่าตอนนี้เขาคาดเดาคุณไม่ออกเลยว่าคุณคิดรู้สึกยังไงกับเขา ถ้ามีการหยุดความสัมพันธ์กันไปแล้ว ห่างเหินกันไปแล้วเนี่ย เขากำลังคิดหาวิธีการที่จะกลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามาที่จะ คืนดีกับคุณ เริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณนะ เขาอาจจะดูลันลาดูเจ้าสำราญนะคะ คนคนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆของเราคะ The Lover ค่ะ เขายังมี passion กับคุณนะคะ รู้สึกถึงแรงดึงดูดนะ โอเค 3ไม้ รอเวลาที่จะกลับเข้ามาคืนดีกับคุณจริงๆนะคะ คนคนนี้ก่อนหน้านี้อาจจะมีช้อยมีตัวเลือกเยอะนะคะ คุยกับเราก็เหมือนกับเป็นช้อยเป็นตัวเลือกนะคะ ดูไม่จริงจังดูไม่ชัดเจนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าการกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ อยากจะจริงจังขึ้นมาแล้วนะคะ หรือว่าถ้าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่ เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณ เริ่มที่จะ ถอยห่างออกจากเขาเนี่ย หรือรู้สึกว่าคุณจะไปจากเขาแล้วเนี่ย เขาก็คิดอยากจะจริงจังกับคุณขึ้นมานะคะ อยากที่จะให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขา รักสนุกนะคะ นึกถึงแต่จิตใจตัวเองไม่แคร์เรานะคะ ไม่สนไม่แคร์อยากจะทำอะไรก็ทำเนี่ย คือตอนนี้ รู้แล้วนะคะว่าคุณจะถอดใจคุณจะไม่เอาแล้วเนี่ย เครียดหนักนะคะ ตอนนี้ เครียดหนักอยากจะกลับ เข้ามานะ ในบางท่านที่แบบห่างเหินกันไปจบกันไปนะ แล้วอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยคือแบบอยากจะให้คุณให้โอกาสเขาอะค่ะ เขาก็เครียดเหมือนกันนะคะ ถ้ารู้ว่าจะเสียคุณไปแล้วเนี่ยนะ เขาอยากได้รับโอกาสอีกครั้งนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแบบ ดูมีความลับนะคะ ดูดื้อดูแบบไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือนั่นแหละมันขึ้น8ถ้วยอะเพื่อนๆคงจะไม่ไหวแล้ว จะไม่อยู่แล้วนะอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบ เหมือนคิดได้นะคะว่ายังไงก็ต้องฮึดสู้ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ ยังมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ หมายถึงว่าอาจจะรวมถึงการชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะที่นกเห็นนะ สี่เหรียญเขาไม่อยากเสียคุณไปจริงๆนะคะ ยังไงก็ อาจจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ คุณยังอยู่กับเขานะคะ เราคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่3นะ ยังไงก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะสำหรับผู้ติดตามเก่าแล้วก็ใหม่นะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีนะคะ แล้วก็คู่ควรสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ